HuG Trader สวัสดีครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะเป็นฝั่ง sell เปลี่ยนคู่เงินบ้างครับ มาดู GJ กันบ้าง เราจะมีไหมเนาะ มี ตรงนี้มีฝั่ง buy นะครับ ตรงนี้มีฝั่ง buy บอกว่าขึ้นต่อ ถ้าใครมีไม้ buy แถวนี้ก็ หวานเลยครับ ไกลเหลือเกิน เป็นคู่เงินที่ Price Action จับตัวได้ยากนะครับ GJ นะ อ๋อมีเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ลงไปไม่เยอะเท่าไหร่ มีตัวนี้แหละครับ ใช่ แต่ว่าผมอยากได้ตัวอย่างแรกที่มันแบบ ชัดกว่านี้ครับ ได้ครับตรงนี้ครับ คราวนี้ พอเป็นฝั่ง sell นี่คือเราจะมองหา fractal ล่างในการปิดเบรกก่อนนะครับ พอปิดเบรกปุ๊บ นี่ครับ กราฟมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมีการปิดเบรก fractal ล่าง ทีเนี้ยพอ ปิดเบรกล่างแล้ว มันจะต้องเกิดล่างก่อนถึงจะมีบนนะครับ เกิดล่างก่อน F ล่างก่อนที่จะมีบน แต่ทีนี้ไม่เกิดครับ มาเกิด F บนเลย นี่แหละครับ 1 2 3 4 5 พอกระโดดมาแท่งนี้ปุ๊บทำให้ตัวนี้เป็นถาวรใช่ไหม กลายเป็น fractal ถาวรขึ้นมา บอกว่ามีโอกาสที่มันจะเป็นจะลงต่ออีก 80% มีโอกาสลงต่อ เป็น price action F CT sell นะครับ ฝั่ง sell แล้วนะ มีโอกาสลงต่อ ก็ลงไปนะครับกราฟ GJ ก็ ที่ลงไปบอกเลยว่าไม่น้อยนะฮะ นี่เลยนะฮะ ก็ราคาก็อยู่ตรง บอร์ดฝั่งขวานะครับ ลงไปประมาณไหน Price Action นี้มันอาจจะช่วยในการเทรดไม่ได้ แต่ว่าหมายถึงว่าเอามาใช้เทรดไม่ได้ แต่ว่า มันทำให้เรามองกราฟมองตลาดออกมากขึ้นนะครับ มากขึ้นเลย ความกลัวในตลาดก็จะลดลง ตรงนี้มีฝั่ง buy ครับ เพราะว่า 80% จะขึ้น ผมหาตัวอย่างฝั่ง sell ให้อยู่นะฮะ ไม่เกิด ไม่เกิดเลย ลงมาขนาดนี้ไม่เกิดเลย น่าเสียดาย ปิดเบรกล่าง ปิดเบรกล่างเห็นไหม ตรงนี้มีปิดเบรกล่างตรงนี้ฮะ กราฟก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะปิดเบรกล่างก่อน ปิดเบรกล่างต้องมี F ล่างก่อนฮะไม่มีนะครับมาเกิด F บนเฉยเลย นี่ครับ ก็1 2 3 4 5พอกระโดดมาแท่งที่6ปุ๊บ ทำให้กลุ่มนี้ฮะกลายเป็น นี่ฮะ1 2 3 4 5นะฮะกลายเป็น price action แบบFractal CT ฝั่ง sell นะครับ มีโอกาส 80% ที่กราฟมันจะลงไปต่ออีก ลงต่อไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้วยเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่า ก่อนหน้าก็มีด้วยฮะก่อนหน้าก็มีเหมือนกัน นี่ครับปิดเบรกล่าง แท่งที่ปิดเบรกล่างเป็นแท่งที่แล้วทีนี้ต้องมี F ล่างก่อน F บนนะครับไม่มีฮะแต่ดันไปเกิด F บน แท่งที่ปิดเบรกเป็นแท่งที่2ของชุด Fractal ไม่ผิดนะครับ แท่งที่1แท่งที่2ไม่ผิดแต่ห้ามเป็นแท่งที่3 4 5ที่ปิดเบรก ถ้าแบบนี้ไม่ผิดแล้วก็เกิด Fractal ตัวนี้พอเกิดปุ๊บ1 2 3 4 5กระโดดไปแท่งใหม่ปุ๊บทำให้ Fractal ตัวนี้เป็น Fractal ถาวร ดังนั้น ชุด Fractal นี้จึงกลายเป็น Price Action Fractal Confirm Trend ฝั่ง sell บอกว่า 80% ลงต่อนะครับ ผม mark ไว้ตรงนี้แล้วกัน ลอง ย่อกราฟดู บอกว่า 80% จะลงต่อก็ลงแล้วก็มาเจอตัวนี้อีกตัวหนึ่งบอกว่า นี่นะ 80% ลงต่อนะก็ลงไป2ตัวเร่งเลยใครมีไม้ sell แถวนี้ก็คือ มาเจอตัวนี้มาเจอตัวนี้ก็ยาวเลยครับ เช็คแป๊บหนึ่งอ๋อตรงนี้มีบอกว่าฝั่ง buy อันนี้เขาบอกว่ามีโอกาสขึ้นต่ออันนี้ก็มีโอกาสขึ้นต่อ ขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ขึ้นอยู่ ขอเช็คไม่ผ่าน เช็คแล้วไม่ผ่าน เช็คแล้วไม่ผ่าน ตุ๊ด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  ตรงนี้ก็ มีครับบอกว่าจะลงต่อชุดนี้ครับ ลงไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าเช็คจากราคาที่ว่ามันจะไม่ขึ้นแล้วตรงนี้ยังไม่แตะนะฮะจะไม่ลงราคาที่มันจะไม่ลงแล้วคือใช้ตัวก่อนหน้ามันเนี้ย ก็ดูราคายังไม่แตะเลยฮะยังไม่ได้มีไปแตะนะครับแล้วมันก็ลงต่อ ขอดูแท่งเดย์หน่อยแล้วกันนะฮะ มีนะครับ ตรงนี้ครับ ปิดเบรกล่างแท่งนี้ไม่เกี่ยวกับชุด Fractal ต้องมี Fractal ล่างก่อนแต่ไม่มีฮะ แล้วก็มาเกิด Fractal บนซึ่งแท่ง1แท่ง2ก็ไม่ได้เกี่ยวกับปิดเบรกเลย เพราะ1 2 3 4 5กระโดดมาแท่ง6 80% มีโอกาสลงต่อนะครับ ราคาที่มันจะไม่ลงต่อแล้วคือตรงไหนตรงนี้ครับ ถ้าราคาอยู่ดีโดดขึ้นไปแตะตรงนี้แสดงว่ามันไม่ลงแล้วล่ะ แต่ว่ามันไม่ได้ไปแตะนะครับมันลงมาอีก แท่ง day นะครับ แท่ง day บอกว่าลงคุณก็อย่าไปหา buy แล้วกัน อย่า buy ก็เชื่อมันหน่อยแล้วกันครับยังไงก็ช่วยเชื่อมันหน่อยแล้วกัน มันบอก อย่างตัวนี้ครับตัวนี้ ปิดเบรกตัวนี้ไม่ผ่านไม่ใช่ไม่ผ่าน แต่ไม่มี F บนนะครับมาเกิด F ล่างจะเป็นชุดนี้ครับ ชุดนี้1 2 3 4 5กระโดดเข้าไป ตัวนี้แหละที่บอกว่า 80% จะขึ้นต่อ ขึ้นนะฮะ อันเนี้ยแท่งที่ปิดเบรกล่างนี้เป็นแท่งที่2นะครับของชุด Fractal 1 2 3 4 5 เพราะว่าปิดเบรกแล้วไม่มี F ล่างแต่ว่าเกิด F บนทันทีเลย ก็ 1 2 3 4 5 กระโดดไปแท่งใหม่บอกว่ามีโอกาสลงต่อ โอเคครับ Price Action นี้เอาไว้เช็คเฉยๆนะครับว่า มันขึ้นต่อไหมลงต่อไหมแค่นั้นเองนะครับ ยังไงก็ พยายามลองทำความเข้าใจกับมันหน่อยนะครับ ใช้เวลากับมันเยอะๆหน่อย เพราะถ้าคุณจับทางหลักการของ Fractal ได้ ผมบอกเลยว่าสนุกครับสนุก EP หน้าน่าจะเป็นกราฟเปล่าแต่ว่าใช้ Fractal ประกอบ ดูในการแบบ ว่า ใช้ในการออกไม้ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ผ่าไม่มีการปิดเบรกอะไรแบบนี้ก็อาจจะตัวนั้นอาจจะใช้ไม่ได้แต่ EP หน้าจะเป็นกราฟเปล่านะครับ เกี่ยวกับกราฟเปล่าแต่ว่าเอา Fractal เข้ามาใส่ด้วยแค่นั้นเอง โอเคครับแค่นี้นะครับ ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ